สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ MineCraft Update 1.4 นะครับผมเวอร์ชันนี้ครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของเสียงของเจ้า Wither กับค้างคาวนะครับ แล้วก็มังกร Ender Dragon นะครับผม ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เพียงแค่นี้ครับ แล้วก็ในเวอร์ชัน 12 W42 B ที่ผมไม่ทำครับ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแค่ไม่กี่อย่างครับ ผมก็เลยข้ามมารวบยอดตรงนี้ครับ ก็ในเวอร์ชันนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของทรายที่มันตกลงมานะครับ แล้วก็แก้ไขบั๊กของ Redstone Repeater นะครับ แค่นั้นแหละครับ ก็ เอาละเดี๋ยวเข้าไปคุยในเกมต่อเลย แล้วผมในเวอร์ชัน 1.4 ครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของเสียงค้างคาวนะครับ แล้วก็เสียงของบอส Wither นะครับผม แล้วครับผมก็ในเวอร์ชันนี้ก็ขอ มีเพียงแค่นี้นะครับ เอาละ ก็ไม่มีอะไรแล้วมากแล้วครับผมสามารถดาวน์โหลดเอาไปเล่นได้ทาง description คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็แจ๊บบอกว่าเวอร์ชัน 1.5 ครับผม จะมีการ เปลี่ยนชื่อของ ID แท้ได้นะครับ แล้วก็เสียงเอฟเฟกจะเอามาเพิ่มอีกนะครับ แล้วก็ลดอาการการ ping นะครับ จากเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะครับผม เอาละเวอร์ชันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงแค่นี้ครับผมในวันที่ 24 ครับผมเวอร์ชันเต็มมาใช่ไหมล่ะ ผมก็จะรีวิวแบบ รวบยอดตั้งแต่ 1.3.2 จนถึง 1.4 เนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมั่งนะครับ รวบยอดมาเลยครับผม เอาละเวอร์ชันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ